สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับตีท้ายครัวนิวคาสเซิลเลยครับมาดึงนักวิเคราะห์การแข่งขันครับไปอยู่ถิ่นแมนเชสเตอร์แล้วนะครับหลังจากทำงานให้กับเอ็ดดี้ฮาวมา 17 เดือนนะครับเลแลนเนี่ยย้ายจากลิเวอร์พูลครับมาอยู่กับนิวคาสเซิลเมื่อกลางฤดูกาล 2021-22 ครับทวัดก่อนหน้านั้นก็ทำงานให้กับเอเวอร์ตันและก็เบอร์ลี่ครับก็เป็นหนึ่งในสตาฟครับที่ช่วยเอ็ดดี้ฮาวพาทีมรอดตกชั้นหนีตกชั้นขึ้นมาอยู่อันดับ 11 จนปัจจุบันนี้ก็ทำทีมขึ้นมาลุ้น top four ได้อย่างน่าสนใจครับแต่ว่าปัจจุบันนั้นก็โดนแมนซิตี้ครับติดต่อไปทำงานแล้วแต่ว่ายังไม่ไปเลยนะครับแต่ว่าจะไปในหลังจากจบฤดูกาลนี้ก็คือยังพอได้ทำงานร่วมกับเอ็ดดี้ฮาวต่อไปก่อนก็ผลงานของนักวิเคราะห์วัย 37 ปีนี่ก็เคยทำงานอยู่กับลิเวอร์พูลครับช่วยเจอร์เก้นคล็อปคว้าแชมป์มาด้วยนะครับก่อนที่จะย้ายออกมานะครับแล้วก็มาสร้างชื่อเรื่อยๆและกำลังจะไปสร้างตำนานบทใหม่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็ถือว่าแหมไม่เอานักเตะก็มาเอาโค้ชนะจ๊ะ เป๊ป กวาร์ดิโอลา